สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการสยามวันนี้นะคะดิฉันถุงปุ๋ยนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมานำสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือเมืองมหาชนกจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณออฟได้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะ ท่านผู้ชมอยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะงั้นไปพบกับคุณออฟได้เลยค่ะ ไปเลย
ขอบคุณมากครับคุณปุ๋ย วันนี้นะครับผมออฟนะครับมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาษาในวันนี้ ซึ่งตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงจังหวัดอุทัยธานีกันแล้ว และเดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูวิถีชีวิตชาวบ้าน ริมฝั่งแม่น้ำสแกกังกันนะครับ ว่าเขาใช้ชีวิตการเป็นอยู่ยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปสู่ตัวเมืองกันนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเลยครับผม นะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงใจกลางเมืองจังหวัดอุทัยธานีกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ยืนอยู่ตรงเรียกได้ว่าเป็นวงเวียนใจกลางนะครับผมแล้วตอนนี้ผมง่วงมากครับ ผมอยากไปหาอะไรกินแก้ง่วงมากครับผมเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันตลาดดีกว่าครับผมไปเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำสแกกังนะครับผมเพื่อที่จะข้ามมาเกาะเทโพนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ณ วัดอุทยานการศึกษานะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนเกาะเทโพนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในวัดกันว่าบรรยากาศภายในวัดอุทยานการศึกษานี้จะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมตามผมมาเลยครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ข้ามไปชม วัดอุทยานการศึกษามานะครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรมากและตอนนี้ มันก็ประมาณ 10 โมงกว่าแล้วครับแดดร้อนมากแล้วเรากำลังจะไปหาที่พักนอนกันในคืนนี้นะครับผมแล้วก็ เราจะไปดูวิถีชาวบ้านการใช้ชีวิตอยู่ดำรงชีวิตอยู่บนแพนี้นะครับผมว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กันยังไงบนแพ นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผม เอาละท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ซึ่งที่พักของเราเนี่ยเป็นรูปแบบแพลอยน้ำครับอยู่ริมแม่น้ำสแกกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะอาสาพาท่านผู้ชมไปดูที่พักกันเลยครับตามมาเลยครับผม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินลงมาถึงบ้านแพตรงนี้นะครับ ซึ่งบ้านแพตรงนี้เขาเป็นบ้านไม้นะครับผมที่ลอยอยู่ริมแม่น้ำสแกกังนะครับผม แล้วเดี๋ยวคืนนี้ เราอาจจะพักกันที่บ้านหลังนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศโดยรอบ รอบรอบรอบริมแม่น้ำด้วยครับผมว่าบรรยากาศมันสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับผมครับ
เอาละครับผู้ชมตอนนี้ครับก็เป็นเวลายามเย็นนะครับ ซึ่งผมนะครับก็จะพาท่านผู้ชมเนี้ยไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านความเป็นอยู่ ว่าเขาใช้ความเป็นอยู่ยังไงในริมฝั่งแม่น้ำสแกกังนะครับ แล้ว เขาอยู่แพอย่างนี้มานานหรือยังนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี้ยไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นกว่านี้ครับผม ไปเลยดีกว่าครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate, no.
แล้วท่านผู้ชมตอนนี้ครับเราก็ได้มาถึงบ้านแพของคุณตาคุณยายคู่หนึ่งนะครับ แล้วที่สำคัญเราก็ได้หาจากหลายหลังแล้ว แต่ว่าคนส่วนมากนี้มันไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับผมเขาออกไปทำงานกันหมดนะครับ แล้วเราก็ได้มาเจอคุณตาคุณยายคู่นี้ครับเขานั่งอยู่หน้าบ้านแพนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำ